สวัสดีครับท่านผู้ชม เที่ยงเที่ยงมื้อนี้คุณตาวิถีไทยกับพามาชม ต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่มีชื่อว่าต้นนาคใบดำป่าทิโทมีนาคเงินนาคทอง แล้วก็มีนาคดำเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้ คือคักแท้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าต้นนาคดำนี่สวยสดงดงาม เป็นตะแพงนี่เบิ่งทางหลังนี่ ป่าทิโท เอาไปปลูกไว้เป็นมงคลใช่ไหมต้นนาคนี่แม่นครับต้นนาค มันเป็นอะไรที่สวยงามและก็เป็นมงคลพร้อมโบราณเพิ่นว่านะอันนี้เราก็พูดตามโบราณเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่ ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นนาคนี่เป็นต้นไม้มงคลปลูกไว้ก็มีเสน่ห์เมตตามหานิยม ปลูกไว้ที่ไหนนะใครรักใครชอบเพิ่นว่านะโอ้ได้การได้การ คุณตาวิถีไทยเอ้ยเพิ่นว่า <laughs> บัดนี้ นอกจากจะเอาไปปลูกไว้ในหน้า ป้ายทางเข้าโรงแรมแล้วยังเอาไปจัดสวน ที่บริเวณด้านในอีกนะสวนต้นไม้มงคลนี่ แล้วผมก็จะเอามาทำเป็นกระเช้าของชำร่วย มอบให้กับลูกค้าที่มาพักที่โรงแรม มาจัดกิจกรรมที่โรงแรมมาสั่นปาทิโท ผู้จัดการโรงแรมนี่ มีวิสัยทัศน์ แล้วเพิ่นก็ติด ป้ายชื่อของโรงแรมเพิ่นใส่ตรงนี้ด้วยนะตรงกระเช้าของชำร่วยนี่ต้นนาคใบดำนี้ไปอยู่ที่ไหน ป้ายชื่อโรงแรมของผู้จัดการนี่ก็จะไปอยู่ที่นั่น ต้นนาคใบดำนี้ท่านได้แต่ใดมาอ๋อ ก็ไปพักที่โรงแรมนี่สิจึงได้โรงแรมไหนหนาวานบอกนี่ไง ป้ายชื่อโรงแรมที่อยู่ในกระเช้าของชำร่วยนี่ไงครับเพิ่นว่าได้ <laughs> บัดนี้ นายห้างทองเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นนาคใบดำนี่นะ เอาไปปลูกไว้ในกระถางมังกรก็ดีเพิ่นว่าดีคือกันมันเป็นความงามอีกชนิดหนึ่งนะเวลาที่เอาไป ไว้นี่คนสิเลือดเบิ่งโหมันสิออกสีอยากแดงๆจักหน่อยก็บ่แม่นอย่างเชิงดำมากนักนะออกเป็นสีแดงเลือดนกแต่เรียกว่าต้น นาคใบดำโอ้คักขนาด เห็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยให้กับลูกค้าที่มาซื้อทอง มาแลกเปลี่ยนทองและมาขายทองนะ งามงามงาม โรงเรียน คุณครู ยกเอาต้นนาคใบดำอันนี้เข้ามา นักเรียน วันนี้คุณครูจะให้พวกเธอวาด และระบายสีต้นนาคใบดำนะนี่เห็นบอนี่ถ้าคุณตาพูด ถึงนี่มันสิมีอยู่สามสี สามสีนี่คือเรียกว่านาคสามกษัตริย์เห็นบ่นี่นี่สีเขียวเข้มๆสีดำสีแดงนี่สีแดงจักน้อย แล้วก็สีเขียว อันนี้ถือว่าเป็นสามสีได้ไหมคุณตาวิถีไทยได้นะได้เพราะฉะนั้นแล้ว <coughs> คุณตาวิถีไทย ก็เลยสิขออนุญาตเรียก ต้นอันนี้ว่าต้นนาคสามกษัตริย์ได้ไหมโอ้ได้ ต้นนาคสามกษัตริย์นี้เป็นต้นไม้ที่มีความ งาม สวยงามนี่นักเรียนหยิบกระดาษดินสอขึ้นมาแล้วก็ระบายสีนะนี่เห็นไหมครูมาให้พวกเธอวาดต้นนาคสามกษัตริย์นาคดำนี่มันมีสีแดงสีเขียวสีดำคล้ำๆนะ สามสีเขาเรียกว่าสามกษัตริย์โอ้ ได้การคุณครูครับ ถ้าผมโตขึ้นจะเอาต้น นาคสามกษัตริย์นี้มา ปลูกเพาะพันธุ์ขายจะได้ไหมครับวิถีไทยบอกได้ นักเรียน เวลาโตขึ้นเธอก็เอาต้นไม้ต่างๆอย่าเอาแต่ต้นนาคสามกษัตริย์อย่างเดียวเอาต้นอื่นด้วยนะมาขยายพันธุ์ขายนี่เวลาลูกค้ามาถามซื้อก็จะได้ ขายหลายๆอย่างด้วยครับมาในระดับมหาลัย ระดับมหาลัยนี่ก็จะพูดถึงการวิเคราะห์วิจัยนะ นำข้อมูลต่างๆที่ไปศึกษาหาข้อมูลมารวบรวมเป็นเล่มเป็นหนังสือไว้ เวลาที่มีคนอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นนาค โดยเฉพาะต้นนาคสามกษัตริย์หรือต้นนาคดำนี้นะ ก็เข้าไปเบิ่งในหนังสือที่ครูและก็อาจารย์และก็นักศึกษาทำไว้นะ บาดนี้อาจารย์เพิ่นบอกมีวิสัยทัศน์เนื่องจากยุคนี้เป็นยุคสถานการณ์โควิด เอาแบบนี้พวกเธอ โหลดลงไปในอินเทอร์เน็ตนะในเว็บไซต์ใน Google ใน Facebook ใน YouTube ใน Instagram ในเพจ ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นนาคดำนี้ หรือนาคสามกษัตริย์นี้ก็แค่มีโทรศัพท์มือถือมีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์และก็มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลย เอา ขอบคุณอาจารย์และก็นิสิตนักศึกษาห้องนี้มากๆที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับต้นนาคสามกษัตริย์หรือต้นนาคดำอันนี้เอาไว้นะเอาไว้ อาจารย์ที่เหตุเกี่ยวกับวัตถุมงคล คุณตาวิถีไทย ต้นนาคใบดำหรือต้นนาคสามกษัตริย์ที่คุณตาว่านี้ที่มันมีสามสีนี่ เป็นต้นไม้มงคล ปลูกไว้ที่ไหนก็เป็นมงคลที่นั่นเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมว่าโอ้ สวยงามมีมนต์ขลังมีมนตรา <laughs> ผมบ่จำเป็นต้องเอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลบ่ต้องไปปลุกเสกเข้าพิธี7 วัน 7 คืนนะ มันก็สิเป็นมงคลอยู่แล้วนี่มาปลูกไว้ที่ไหนก็เป็นมงคลที่นั่นแต่คุณตาต้องบอกว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อคุณตาวิถีไทยและรับชมเพื่อความบันเทิงครับ บาทนี้ นายห้างทองและผู้จัดการเพิ่นเป็นเสี่ยวเฮยกันโอ้ วันนี้ไปรับประทานอาหารนี่มันบ่ายแล้วนะมันบ่ายแล้ว คุณยายกับข้าวเหมือนเดิมนะ กับข้าวเหมือนเดิมกับข้าวเหมือนเดิมของคุณตาในห้างทองนี่ก็คือกะเพรารวมไข่ดาว กับข้าวเหมือนเดิมของผู้จัดการก็คือข้าวผัดนะไข่ดาวพร้อม กินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มหนำสำราญเสร็จแล้วนะยายเราก็ยกเอาต้นนาคใบดำอันนี้เข้ามาหรือนาคสามกษัตริย์ ที่คุณตาวิถีไทยว่านี่ พวกเธอดูสิ มันเป็นต้นเดียวกันกับที่คุณตาวิถีไทยรีวิวหรือเปล่าดูสิ แล้วที่ยายยกมาให้คนละ20ต้นนี่พอไหมมันว่าปาที่โทเกินพอยายเอ้ยคักขนาดละเบอ <laughs> เอาแล้วเนาะสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลและโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย ขอให้ท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามสำหรับพระเอกของเรื่องในบ่ายวันนี้ก็คือต้นนาคใบดำหรือนาคสามกษัตริย์ที่คุณตาวิถีไทยเรียก ครับท่านผู้ชม